สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้ต้นไม้ใหม่มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่คือเสน่ห์จันทร์ทอง เสน่ห์จันทร์ทองเป็นไม้มงคล ปลูกไว้เสริมโชค เสริมลาภ เสริมบารมีนะคะ อยู่ในตระกูลนางกวักคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ในตระกูลนางกวัก ในตระกูลเสน่ห์จันทร์นะคะ ปลูกไว้นำเฮือนนำซาน แล้วคนปลูกจะอยู่ดีมีแฮง แล้วก็มีโชคมีลาภนะคะ เพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์ทองพี่น้องจ๋า ได้มาใหม่ ได้มาพร้อมกันกับเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะคะ เพิ่นจะมาคู่กัน เสน่ห์จันทร์ทองเพิ่นจะได้มาต้นน้อยกว่าเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ก็เคยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็งามกว่าเก่าแหละ <laughs> เพิ่นงามกว่าเก่าอยู่นะคะ ตอนช่วงนี้ ส่วนเสน่ห์จันทร์ทองก็ได้เพิ่นมาก็เพิ่นจะมีอยู่สองใบ <laughs> มีอยู่สองใบนะคะ ที่ได้มา เพิ่นก็ต้นน้อยอยู่เนาะ นี่เพิ่นก็จะเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่เริ่มงามแล้วพี่น้องจ๋า งามพร้อมพวมพอดีเป็นตาเบิ่งนะ ก็เลยอยากเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งซั้นดอก เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เบิ่งสีใบเพิ่นพี่น้อง ใบเพิ่น สีใบเพิ่นจะออกเป็นเหลืองทองนะคะ นี่ ออกเป็นเหลืองทอง งาม งาม งามพี่น้องจ๋า เพิ่นจะแตกต่างกันกับเสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์เขียวใบเพิ่นจะเขียวนะคะ แต่ตัวนี้เพิ่นจะใบจะออกเป็นสีทอง เป็นสีเหลืองทองเลย รูปใบเพิ่นก็จะคือกันกับใบโพธิ์นะคะ อยากคือใบโพธิ์ เสน่ห์จันทร์ทองนี่เพิ่นจะใบบ่ใหญ่ จะใบบ่ใหญ่คือเสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เพิ่นจะบ่คือซุมนั้น ใบบ่ใหญ่ เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ก็ใบใหญ่กว่านิดนึง เพิ่นกำลังเริ่มงามพี่น้องจ๋ากำลังเริ่มได้4ใบ5ใบนะคะได้5ใบแล้ว นี่ตอนเอามาเพิ่นจะมีอยู่2ใบนะคะนี่ ตอนเอาเพิ่นมาใหม่ๆเพิ่นจะมีอยู่2ใบ มักสีใบเพิ่นพี่น้อง <laughs> สีใบเพิ่นเหลืองงามนะคะ เพิ่นจะเป็นสีเหลืองนำกันเบิดซุใบเลยเบิดทุกใบทุกใบเลยนะคะนั่นน่ะ นี่ สวย งามงามพี่น้องงามงามแปลกตานะคะนี่ สวยงามมาก งามในสไตล์ของเพิ่นนะคะนั่น สีเพิ่นจะบ่คือหมู่สีเพิ่นจะออก เหลือง <laughs> เหลืองทองสวยมากค่ะ สวยมากนี่เห็นไหม เพิ่นจะเป็นคือกันหมดทุกใบเลยนะคะ จะแตกต่างกันกับเสน่ห์จันทร์ ต้นอื่นๆ ตามสไตล์ของคนนำบ้านนอกนะคะมีหยังก็เอามาแลกเปลี่ยนกันปลูก พอขอได้ขอ ก็ได้ขอกันก็ได้นะคะ บ่แม่นพอขอได้ก็ขอ ขอกันก็ได้ก็คือจะบ่แพง แล้วก็จะแบ่งปันกันทุกอย่าง เจ้ามีหยัง เจ้าก็แบ่งข้อยข้อยมีหยังข้อยก็แบ่งเจ้าไปจั่งซั้นนะนี่คือน้ำใจของคนบ้านนอกนะคะคนไทยอีสาน ก็บ่รู้ว่าทางภาคอื่นเพิ่นจะเป็นคือกันหรือเปล่า แต่ทางบ้านนี่เพิ่นจะเป็นกันแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นมาตลอด ตั้งแต่พ่อแต่แม่นะคะแต่ทุกมื้อนี้คนรุ่นใหม่มาทุกมื้อนี้ก็มีคือกันนะคะ มี ถึงจะเป็นอยู่ในยุคใหม่ยุค การใช้เงินซื้อ ยุคอินเทอร์เน็ตยุคคอมพิวเตอร์อิหยังประมาณนี้เพิ่นว่า <laughs> แต่น้ำใจของคนก็ยังคงมีคือเก่านะคะเพื่อนๆยังมีอยู่พี่น้องจ๋า ยังใช้กันได้อยู่นะคะ ก็ยังมีคนเห็นคุณค่าของการมีน้ำใจกันอยู่นะคะ นี่เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวเอามาเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งเห็นบ่พี่น้องสีเพิ่นจะแตกต่างกันบ่นะนั่น นะสีเพิ่นแตกต่างกันนะคะนั่นนะ ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวส่วนมาตัวนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ นั่นเห็นบ่ใบเพิ่นโดนแดด <laughs> ใบเพิ่นโดนแดดเพิ่นจะออกใหม่ๆเข้าไปนะคะเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ตัวนั้น งามอยู่งามอยู่งามงามงามไปคนละแบบนะคะเพื่อนๆ งามไปคนละแบบพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มออกดอกแล้วพี่น้องถึงแม้นเพิ่นจะต้นน้อยแต่เพิ่นก็เริ่มออกดอกแล้วนะดอกเพิ่นก็จะน้อยสมต้นเพิ่นนั่นแหละเนาะค่ะ นี่ เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่เพิ่นงามกว่านี้ก็จะเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือจะอาจจะเป็นหลายๆรอบต่อไปนะคะเพื่อนๆจะขยายพันธุ์เพิ่นได้หรือเปล่า จะลองเลี้ยงเพิ่นเบิ่งนะคะ ดินในการปลูกก็ได้จากการหมักใบไม้คือเก่าพี่น้องเป็นดินได้ที่ได้มาจากการหมักใบไม้เอามาผสมแกลบดำ แล้วก็ ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็มีใบไม้ที่เอามาสับให้ละเอียดแล้วก็เอามาผสมดินปลูกลงปลูกนะคะ ใบไม้ต่างๆที่เราไปกวาดมาจากน้ำห่มไม้น้ำต้นไม้นะคะเอามา เทกองรวมกันไว้หมักไว้เป็นปีนะคะจนกว่าเพิ่นจะย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยเป็นดินเป็นปุ๋ย เราก็สามารถเอามาผสมปลูกต้นไม้ให้งามได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ที่มีให้บ้านสวนสุทธิชามาโดยตลอดนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า